เป็นครอบครัว
อาเมน
ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่รักไม่ถือว่าศาสนาไหนจะเป็นอะไร แต่พี่รักถือว่า ได้มาทำบุญ
เป็นพระพร
ได้มาทำบุญกับเด็ก วันเกิดพี่รักก็ดีใจแล้วค่ะ
ค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
เพราะว่า บางครั้งอ่ะ เราไปยึดติดกับ ศาสนาไหน แต่จริงๆทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี อยากให้อนาคตของชาติ น้องๆอะค่ะ เป็นอนาคตของชาติทุกคน เป็นอนาคตของคนไทย ซึ่งวันนี้ไม่อยากพูด เพราะว่าเข้ามานี่ไม่อยากร้องไห้
ร้องไห้ด้วยความชื่นชมยินดีมากกว่าค่ะไม่ใช่ไม่
ใช่ค่ะชื่นชมยินดี
ใช่
เสียใจเนาะเป็นสิ่ง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่รักเกิดจากครอบครัวที่ถือว่าครอบครัวที่สมบูรณ์นะ
ที่ดีค่ะ
ค่ะ
แต่อยากเติมเต็มกับครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์มากกว่า แล้ววันนี้ มันก็เป็นวันเกิด ซึ่งอยากจะทำบุญครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณพี่จิตร <laughs> พี่จิตรนี่ทุกอย่างให้กับพี่รักเลยที่มีวันนี้ เพราะว่าพี่รักเป็นคนไม่ใช่จังหวัดเพชรบูรณ์ พี่รักมาจากเชียงใหม่
โอ้
แล้วเป็นคนที่มาสร้างธุรกิจที่เพชรบูรณ์ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรา วัตถุประสงค์ของเราก็คือ เราอยาก ทำเพื่อเด็กเพื่อสังคม แต่เราไม่รู้ว่าที่ไหน
ค่ะ
ซึ่งเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอได้ทำบุญกับเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ แล้วพอเดินเข้ามาเรารู้สึกเอ้ยทีแรกนึกว่าเป็นโรงเรียนวัด ต้องไปอยู่ในวัด
ค่ะ
ซึ่งพี่จิก็ว่าพี่จิก็ไม่เคยมา เราก็เข้าใจว่า เอ้ยอยู่ในวัดมั้งแต่พอขับมา พอมาเจอไอ้ตัวนี้ปุ๊บ จริงๆพี่รักกับพี่โจ้ไม่มีลูกนะ แต่มันรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า โอ้เด็ก อนาคตของชาติ ที่กำลังเติบโตขึ้นไปเพื่อทำให้ประเทศชาติเจริญเติบโตมันยังมีอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้น วันเกิดของพี่รักพี่รักอยากให้น้องๆค่ะ เป็นอนาคตของชาติ แล้วก็ ทำเพื่อชาติแล้วก็เป็นเด็กดีนะ วันนี้ พ่อแม่ไม่ใช่ปัญหาค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุด เรายังมีตัวเราค่ะ แล้วเรายังมีคนที่เรารักอีกตั้งเยอะตั้งแยะ เราไม่เคยขาดนะคะ พี่รักบอกได้เลยว่าพวกเราไม่เคยขาด พวกเรายังมีอีกหลายหลายคนที่รักพวกหนู ขอให้หนูตั้งใจเป็นคนดี เป็นเด็กดี เรียนดี ขยันขันแข็ง แค่นี้ขอปรบมือให้กับผู้นำที่สองคนนะคะคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วอันนี้ บางครั้งต้องขอโทษด้วยว่าเราก็ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่เราทำกับข้าวมานี่เราก็
ค่ะ
ขอโทษบางครั้งมันอาจจะเผ็ดสำหรับเด็กเราก็รู้สึกนะเพราะเราพอโทษจริงๆแต่เดี๋ยวพี่รักกับพี่โจ้
ก็ทำได้
มันไม่เผ็ดเป็นแกงเขียวหวาน
จะมีทุนการศึกษาก้อนหนึ่ง ไว้ให้กับน้องๆด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะพาน้องๆทุกคนมาร่วม เป็นฝ่ายสนับสนุน
ค่ะ
อยากให้น้องๆได้มี
ฮาเลลูยา
ชีวิตที่ดีขึ้น เนาะแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพวกหนูอีกได้ไหมคะ
อา เมน
ไม่ยังไงแล้วหิวข้าวกันแล้วใช่ไหมคะ
อ้าวเดี๋ยวนะคะเรามีช็อตเด็ดนะคะไหนๆก็วันเกิดนะคะคุณรัฐนะคะแม่รัฐเอาเรียกใหม่นะ
หิวแล้วค่ะ
เรียกใหม่นะคะไหนไหน ไหนอีกคนหนึ่งค่ะอีกท่านหนึ่ง
พ่อโจ้
พ่อโจ้นะคะต่อไปนี้เราต้องเรียกแม่รัฐกับพ่อโจ้แล้วนะคะเขาเป็นพระพรมาให้เราเขาได้ช่วยเหลือจากกับข้าวที่เราต้องซื้อเนี่ยเห็นไหมเราไม่ได้ซื้อแล้ววันนี้อาเมนไหมคะ
อาเมน
อ้าว3 4 Happy
พระเจ้าอวยพรลูกจับมือลูกจับมือทีละคน
เร็วค่ะกอดเลยค่ะ เอาทุกท่านเลยค่ะทุกท่านที่มาด้วย ป้ายุ้ยด้วยค่ะป้ายุ้ยมายาด้วยไปก่อนทุกท่านเลยลูก การกอดเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นการสัมผัส
กอดลูกกอดกอดลูก
ก่อนเลยค่ะข้างนอกเลยลูกไปเลยค่ะข้างนอกเลยค่ะพระเจ้าพรค่ะ
ข้างนอกด้วยนะคะกอดเลยลูก
กอดพี่มายาด้วยพี่มายากอดน้องนะลูกพี่มายากอดน้องด้วย
เป็นเด็กดีนะ เด็กดีนะ
ผู้ใหญ่ดี
โอ้ยไอตัวนี้ก็มาน้ำเขา
เป็นเด็กดีนะคะ
น่ารักพระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรเป็นเด็กดีนะคะ
แถวกันไปเลย
เขาจะขอข้าวใหม่ค่ะ ไม่ต้องให้เยอะนะคะ
อย่าเยอะนะคะรอบสองนะ อย่าเยอะเบาๆหน่อยค่ะข้าว
รอบสองไม่ต้องเยอะนะคะ
เอาลงนะ
ใครไม่กินไข่เดี๋ยวแม่จะเก็บกลับ